ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สองมกราคมจากสามสิบ ธันวา ทุกปีนะปีนี้เลื่อนมาเป็นวันที่สอง มกราคมหกเก้า เราไปชม วันนี้เด่นล่าง เด่นล่างแบบ แบบสองตัว ก็แบ่งปันสามแปด สามแปดนะ แบ่งปัน สองตัว แนวทางที่แล้วแบ่งปันห้าศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันให้พิจารณา สามแปด สามแปด ต่อไป ครับใบนี้สูตรร้อยสิบหน่วยตรง ที่ผ่านมาก็ผ่านนะผ่านตรองนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน อีกแล้วนะ แบ่งปันอีกแล้ว แบ่งปันหลักร้อยสาม หลัก สิบหนึ่งสี่หลักหน่วยห้าสี่หกนะ จับชุดสามหนึ่งห้า สามหนึ่งสี่ สามหนึ่งหก สามสี่ห้าสามสี่สี่แล้วก็สามสี่หกนะท่านผู้ชม ก็แบ่งปันหกชุดนะแบ่งปันหกชุด ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับโซยุ เจ้าโซยุ นะแบ่งปันดับคู่บนล่าง ฟังซ้ายมือแบ่งปันทันดับคู่บนนะแปดสี่แปดหก สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะหกสองหกแปดเก้าห้าห้าเก้านะ ก็ไล่ไปคลิปหน้าจอ ส่วนฝั่งขวามือก็แนวทางดับคู่ล่าง หนึ่งสี่หนึ่งแปดนะ หกสามหกสี่สี่ศูนย์สี่หนึ่งสองเก้าเก้าหกนะก็ไล่ไปคลิปหน้าจอนะ ท่านก็แบ่งปันหลายชุดนะ ไปต่อครับผมนะใบนี้ ใบนี้ครับผม สองที่นั่งก็คือสิบหน่วย สิบหน่วยบนเนาะสิบหน่วยบน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันห้าสอง ห้าสาม ห้าสองแล้วก็ห้าสาม ห้าสองห้าสาม ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับสูตรจับคู่สองตัว สองตัว บนล่างนะแนวทางบอลอ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมแนวทางใหม่นี้ครับจะซูมให้ดูนะซูมให้ดูก่อนเนาะ แนวทางใหม่นี้ครับหกเจ็ดหกแปด เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนะ หกเจ็ดหกแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดท่านผู้ชม สี่ชุดนะแบ่งปันสี่ชุดนะ ท่านผู้ชมท่านใด ที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลัง เจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยเนาะ ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากเลยจริงๆนะ ไปต่อครับผมนะใบนี้ ใบนี้ครับสิบล่างแบบสามตัวยาวๆพร้อมสูตรนะพร้อมสูตรด้วยนะ ก็เบ่งปานแปดศูนย์สองแปดศูนย์แล้วก็สองนะ แปดศูนย์สองเบ่งปานสามตัว แนวทางสิบล่างแบบสามตัวนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนะ แนวทางที่แล้วสามห้าเจ็ดนะสามห้าเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันให้พิจารณา แปดศูนย์สอง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็สูตรสองตัวสองตัวล่างนะอดีตผ่านไหมเอ่ย ผ่านตรงด้วยนะท่านผู้ชมผ่านตรงด้วยเนาะ ผ่านตรงด้วยนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดแปด เจ็ดแปดคู่เดียวนะ เจ็ดแปดคู่เดียว ชุดเดียว คู่เดียวชุดเดียวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ไปต่อ ครับผม ใบนี้ ใบนี้ครับตัวเดียวเก้านะตัวเดียวเก้า เบ่งปันเก้าตัวเดียวเนาะ เดี๋ยวทันที่แล้วสองตัวเดียว เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันเก้าตัวเดียว เบ่งปันเก้าตัวเดียวให้ พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ โอโกดังนะเบ่งปันแนวทางวิ่งบนเจ็ดกับสี่ วิ่งล่างเก้าตัวเดียวนะ วิ่งบนเก้ากับสี่วิ่งล่าง เก้าตัวเดียวนะ ยังไงก็ขอบคุณนะขอบคุณแนวทาง โอโกดัง ทกทีท่านผู้ชมใบนี้เป็นอดีตเก่านะอดีตเก่าเนาะนะทกทีนะอดีตเก่า ต่อไปครับผมใบนี้ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางสิบหน่วยล่างแบบสี่ตัว หกเจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปดเก้านะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ตัวเนาะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหก เจ็ด แปดเก้า หกเจ็ด แปดเก้านะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับบันเย็นป้องสีเบ่งปันชุดเดียวสามตัว สองสี่เก้า สองสี่เก้านะ สองสี่เก้า เบ่งปันให้พิจารณาชุดเดียว สองสี่เก้า ท่านผู้ชมก็ขอบคุณ มากที่ติดตามเอ็กมินมาประจำนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ใบนี้ครับสิบบนนะสิบบน ใบนี้ก็เป็น อดีตนะท่านเราผ่านไปเนาะ เราผ่านไปนะ ใบนี้ครับเจ๊ฝนคนโคราชเด่นล่าง เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เก้าศูนย์หนึ่งสองแล้วก็สาม เก้าศูนย์หนึ่งสาม เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะ กระเบ่งปาน เบ่งปานห้าตัว เบ่งปันห้าตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ใบนี้ครับผม ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยนะ หลักร้อยแบบสามตัวนะหลักร้อยแบบสามตัว สี่ห้าแปด สี่ห้าและก็แปด สี่ห้าแปดนะ เบ่งปันสามตัวให้พิจารณา แนวทางหลักร้อยยาวๆนะหลักร้อยพร้อมสูตรด้วยนะท่านผู้ชมนะ อ่าหลักร้อยนะยังไม่หลุดยังไม่หลุดเลยเนาะ นะยังไม่หลุดนะสี่ห้าแปดนะท่านแนวทางใหม่นี้นะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับเด่นบนตัวเดียวนะ เจ้านี้เบ่งปันสี่ตัวเดียวสี่ตัวเดียวเนาะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันสี่ตัวเดียว ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง คู่สองตัวล่างนะคู่สองตัวล่าง ก็อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมหนึ่งสามหนึ่งเก้า หนึ่งสามหนึ่งเก้านะ หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งเก้าสองคู่นะ เบ่งปันสองคู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยบน ใบนี้ครับท่านผู้ชมนะแนวทางดับล่าง แนวทางดับล่าง ก็เบ่งปัน ดับหกตัวเดียว ดับตัวเดียวหกดับหกตัวเดียวนะท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ดับหกตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วดับสามแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับหกท่านผู้ชม ต่อไป ครับผมใบนี้ โคนบอลระจร โคนบอลระจร ก็แบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับวิ่งสามตัวเดียว แบ่งปันคู่สามห้าสามสี่สามสองสามสาม สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะ เป็นชุดล่าง เป็นแนวทางชุดล่างนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลัก ร้อยสิบหน่วยสามสูตรสามสูตรนะ สามสูตร ก็แบ่งปันเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดสามห้าเจ็ด ก็แบ่งปันสี่ชุดนะ แบ่งปันสี่ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ดับบน ตัวเดียว นะดับบนตัวเดียว แปดตัวเดียวนะ แบ่งปันแปดตัวเดียว ดับรอสอนอนะดับร้อยสิบหน่วยแบ่งปันดับแปดตัวเดียวเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้เออวิ่งตัวเดียวเนาะวิ่งตัวเดียวหลัก สิบหน่วย แบ่งปันสองนะแบ่งปันสอง แบ่งปันสองตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันห้าแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับสิบหน่วยบน ดับคู่สิบหน่วยบนศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่สามสี่ห้า สี่เก้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดแปดแปดเก้าแปด เก้าศูนย์เก้าแปดนะ ดับสิบหน่วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้เด่นล่างเจ๊ฝนคนโคราช สี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะแบ่งปัน แบ่งปันห้าตัว แบ่งปันห้าตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับสองตัวล่างดับสองตัวล่าง ก็แบ่งปันดับคู่สี่หนึ่ง สามศูนย์สองเก้าหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด เก้าหกแปดห้าเจ็ดสี่หกสามห้าสอง คู่ดับนะคู่ดับ คู่ดับล่าง ดับตรองด้วยนะดับตรองด้วยต่อไปครับผมใบนี้เด่นล่าง เด่นล่างแบบสองตัวสี่หนึ่งสี่กับหนึ่งนะ สี่กับหนึ่งนะ เด่นล่างสี่ สี่หนึ่งท่านผู้ชม เบ่งปันสองตัวให้พิจารณา ในทันที่แล้วห้าสองนะครบเลยนะ ครบนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันสี่หนึ่งนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เบ่งปันแนวทันดับสองตัวบนดับสองตัวบนนะ ก็แบ่งปัน ดับคู่แปดสี่เจ็ดสามหกสามห้าหนึ่งสี่ศูนย์ สามเก้าสองแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์หกเก้าห้า ดับสองตัวบนตรงนะดับสองตัวบนตรง ใบนี้ ครับผม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ครบร้อยสิบหน่วยบนเจ็ดตัว เจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า แบ่งปันเจ็ดตัวให้พิจารณานะ ในทันทีแล้วสองห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับหน่วยบนดับหน่วยล่างทุกทีดับแบบ สามตัว สองทุกทีสามสี่ห้าสามสี่ห้านะ ดับสามดับสี่ดับห้าดับสามดับสี่ดับห้า ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับโซยุอีกหนึ่งใบเนาะ ฝั่งขวามือดับบนทุกทีฝั่งซ้ายมือดับบน ฝั่งขวามือดับล่างนะเคปหน้าจอได้เนาะ สามสามหกหกศูนย์สองศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสองสองหกนะ สองหกแปดสองโทษที ส่วนดับคู่ล่างสี่สามสี่เจ็ดหนึ่งหกหกหนึ่งแปดหนึ่งแปดเก้าห้าสองสามสี่ศูนย์สามศูนย์เจ็ดนะ ห้าแปดเก้าแปดเนาะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ใบนี้ครับหลักหน่วยล่างแบบสามตัวนะ สูตรที่สอง สูตรที่สอง แปดหนึ่งหกแปดหนึ่งหกนะ อดีตก็สิบกว่าครั้งแล้วนะยังไม่หลุดนะเดี๋ยวทันที่แล้วสองห้าศูนย์ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แปด แปดหนึ่งหกนะ ถ้าพอชมคลิปนี้เราเจอการเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม